นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อเช้าก็ไปหาเห็ดครับผม แล้วก็มันได้เห็ดแก่ครับ มันได้เห็ดแก่ มัน เห็ดแก่มันทานไม่ค่อยได้แล้วก็เลยเอามาขยี้นะครับ เอามาขยี้มาแช่น้ำครับผม เอามาขยี้มาแช่น้ำ อันนี้คือเห็ดแก่นะครับ ก็คือเรามาเลือกออกแล้ว เรามาเลือกออกจากที่มันสวยๆนะครับ เพราะว่าเห็ดแก่นี่มันก็ทานไม่อร่อยแล้วนะครับ ทานไม่อร่อยแล้วก็เลย ไม่รู้จะทำยังไง จะทิ้งก็เสียดายนะครับ ก็เลยเอามาขยี้ใส่น้ำนะครับ แล้วก็จะแช่ไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปราดนะครับ เอาไปราดตรงนู้นครับ ตรงโคนต้นมงต้นไม้นะครับ ตรงโคนต้นมงต้นไม้ เพราะมีที่พื้นที่ว่างอยู่ครับผม เพื่อเขาจะมีเห็ดออกให้กินในปีหน้าได้บ้างนะครับ ก็จะไปราด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกวิธีหรือเปล่านะ ไม่รู้จะถูกวิธีหรือเปล่านะครับ ก็ไปเอานำเห็ดแก่มานะครับ ไปนำเห็ดแก่มานะครับ แล้วก็มาขยี้ขยี้ครับผม เอามาขยี้ขยี้นะครับ แล้วก็น่าจะแช่ไว้พอสมควรนะครับ ให้น้ำมันเข้า ให้มันกระจายออกมานะครับ เนี่ย ไปเก็บเห็ดมาเมื่อเช้านะครับ มันแก่นะครับ ก็เลยต้องทานก็ไม่อร่อยครับ ทานก็ไม่อร่อย ก็เลยต้องเอามาขยี้ขยี้นะครับ เอามาแช่น้ำไว้นะครับ แล้วค่อยเอาไปราดใส่ต้นไม้นะครับ เอาไปราดใส่ต้นไม้ครับผม เราก็เผื่อว่า เผื่อจะโชคดีนะครับ เผื่อโชคดีปีหน้าเขาจะได้ออกดอกให้เราได้ทานนะครับ อันนี้ผสมกันหลายเห็ดนะครับ ผสมกันหลายเห็ดมากเลยครับผม เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับ ก็เป็นเห็ดแก่นะครับ เห็ดแก่ที่เขาพร้อมที่จะโรยรา ที่มันทานไม่ค่อยอร่อยแล้วครับผม ก็เลยต้องเอา ต้องทำแบบนี้นะครับ แช่แล้วเพื่อที่จะให้เขามีเชื้อ มีเชื้อแล้วก็เอาไปราดใส่โคนต้นไม้ครับ แต่ก่อนที่บ้านผมจะมีโคนต้น ต้นอะไรวะ ลืมไปแล้ว ต้นยาง แต่ก่อนจะมียางนาเยอะนะครับ มียางนาแล้วก็ยางบงนะครับ ยางนาแล้วก็ยางบง มะค่าแต้นะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่บ้านนะมีมะค่าแต้ ยางนา ยางบงนะครับ แต่นี้โค่นออกหมดแล้วนะครับ โค่นออกหมดแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้แล้วก็จะเอาไปราดนะครับผม เพื่อที่จะให้เขานั้นได้มีเชื้อ แล้วก็จะได้ขยายพื้นที่ไปนะครับ ก็ อย่าราดในที่มันแบบ ที่ราบลุ่มเกินไปนะครับ ต้องในที่ดอนๆนะครับ ต้องอยู่ในที่ดอนๆที่ราบลุ่มเดี๋ยวน้ำก็พัดไปทางอื่นนะครับผม เดี๋ยวน้ำก็จะพัดไปทางอื่นนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็ต้องแช่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เขาออก สารอะไรต่างๆก่อนแล้วค่อยไปเทครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้นำ น้ำที่ผมบี้เห็ดนะครับ ที่เป็นอย่างนี้ครับ เห็ดแก่ๆนะครับ เห็ดแก่ๆเนี่ยผมได้นำน้ำบี้เห็ดนะครับ ได้นำน้ำบี้เห็ดที่แช่ไว้นะครับ ก็ ดีกว่าเราไปทิ้งเห็ดเฉยๆครับ ก็เลยเอา เห็ดแก่ๆนั้นมาบี้บี้บี้นะครับ ไม่มีบัวไม่มีอะไรก็ต้องเอาขันนี่แหละครับ แล้วก็ ต้นยางก็มีแค่ต้นเดียวนะครับ <laughs> ก็มีแค่ต้นเดียวครับผมก็เลยจะต้อง ราดไปเลยนะครับ ไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่านะผมก็ไม่เคยทำนะ เนี่ยครับ ก็มันแล้วแต่จะเป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่นะครับ ก็ราดไปเลยนะครับ เนี่ยครับผม ก็มี เศษใบไม้ใบอะไรอยู่ครับผม เนี่ยครับผมท่านผู้ชมครับก็ เอาน้ำที่เราแช่ เห็ดแก่ๆนะครับถ้ามันแก่โรยลามันทานไม่ได้แล้วครับผมก็เลย เอาแช่น้ำแล้วก็บีบก็เอามาราดใส่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่านะก็ไม่เคยทำนะครับ <laughs> ไม่เคยทำนะครับท่านผู้ชมไม่เคยทำว่า มันจะเป็นเห็ดเป็นอะไรหรือเปล่าผมต้องคอยดูนะครับ ประมาณ ถ้ามันจะเป็นก็ประมาณปีหน้านะครับ <laughs> ก็มารอคอยมาลุ้นกันนะครับว่า ปีหน้ามันจะมีเชื้อเห็ดขึ้นมาไหม นะครับผมก็ราดลงบริเวณนี้ครับ ลงใบตรงใบตองอะไรต่างๆเนี่ยครับ ลงใบตรงใบตอง อะไรต่างๆเพราะว่า มันต้องมีปริมาณแดดพอสมควร นะครับ ปริมาณแดดต้องได้ แล้วก็ ต้องมีใบไม้ใบตอง อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าราดทิ้งไว้ครับ จะเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่เคยทำนะครับ ไม่เคยทำก็ ราดทิ้งไว้เผื่อมันติดนะครับ เผื่อว่าปีสองปีมัน จะขึ้นตามบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่สูง ตรงนู้นมันจะต่ำนะครับ ท่านถ้าฝนมานะครับ น้ำก็จะท่วมนะครับ น้ำก็จะท่วม ตรงนี้ก็เลยเป็นที่สูงก็เลยต้อง ราดใส่ตรงบริเวณนี้นะครับ ผม ส่วนมันจะติดหรือไม่ติดก็มาดูกันอีกทีปีหน้านะครับ ผมว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ผม ก็อันนี้ก็คือ ลองทำดูนะครับ เพราะว่าไม่ได้อาศัยวิชาการอะไรมากมายเลยครับ คิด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 แล้วก็ลองทำไปเฉยๆนะครับว่า มันจะเป็นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเคยทำหรือเปล่าครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยทำก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับ ก็ไม่เคยทำจริงๆนะครับ บอกตรงๆนะครับ ไม่เคยทำไม่มีความรู้ในเรื่องของการ เอาเชื้อเห็ดแก่ๆมาขยี้ขยี้แล้วก็แช่น้ำแล้วก็มาราดลงนะครับ แต่ว่าต้นยางมันใหญ่แล้วครับเนี่ยครับ เนี่ยครับผม ต้นยางมันโตแล้วนะครับ ต้นยางโตแล้วนะครับ มันไม่ใช่ต้นยางเล็ก ไม่ใช่ต้นยางเล็กที่มันเป็นแบบเอากล้ายาง เอากล้าต้นยาง แล้วก็เอามา ราดให้มันขยาย รากอะไรประมาณนี้ไม่มีแบบนั้นครับผมเพราะว่าไม่ได้ซื้อต้นกล้ายางมาครับผมส่วนบริเวณนี้ก็ไม่ได้ราดลงนะครับ ไม่ได้ราดลงนะครับ บริเวณนี้ไม่ราดนะครับ ก็ ราดเฉพาะบริเวณนี้นะครับ แต่ก็ หวังนะครับ ก็หวังว่าปีหน้าคงจะมีเชื้อเห็ดแล้วก็ ให้มีเชื้อเห็ดขึ้นมาบ้างนะครับ ผม ก็หวังว่าปีหน้าจะมีเชื้อเห็ดขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ ผมก็เริ่ม เอามาตรง ใกล้ๆกับกอไผ่นี่นะครับ เพราะว่า ป่าที่บ้านผมมันก็เลยอยู่ประมาณแค่นี้ครับผม ผมก็เลยแบบว่า ลองทำดูนะครับ ลองทำดูจะได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผม จะได้หรือไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่ามัน จะติดไหมก็ไม่เคยทำนะครับ <laughs> ก็ไม่เคยทำลองทำดูครับผมถ้าผู้ชม มีประสบการณ์ทำแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับ ผม ว่ามันจะเป็นยังไงครับทำแล้วมันจะติดไหมมันจะโอเคไหมนะครับ ผมก็พยายาม ราดในที่สูงๆไม่ให้ราดในที่ต่ำๆเพราะถ้าที่ต่ำๆเดี๋ยวน้ำจะท่วม เดี๋ยวน้ำท่วมเชื้อเห็ดมันก็จะละลายไปนะครับ ผม แต่ความจริงถ้าฝนไม่ตก คืนนี้มันก็น่าจะ น้ำมันก็จะซึมซับลงดินนะครับผมน้ำเห็ดก็จะซึมซับลงดินบริเวณนี้ครับผมก็หวังว่า คงจะติดนะครับ ก็คอยดูกันนะครับว่าปี2ปีมันจะมีไหมครับผมอันนี้ก็คือลองทำดูนะครับจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่เคยทำนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม ก็ หวังความ เมตตาจิตจากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าทำถูกต้องทำผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์กันบอกด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ